สวัสดีค่ะพี่น้องพ้องไปสุขุสุคนนะคะ คลิปนี้นะคะเต้นก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะของการอ่าหน้านะคะหายจากสิวอ่ะรูปมาจากรูปนี้นะคะเป็นรูปที่วันแรกนะคะที่เติ้ลยังจะใช้จะลองใช้เป็นรูปหน้าสดกล้องสดเลย เห็นไหมคะสิวจะขึ้นบริเวณตรงคางแล้วตรงหน้าผากนะคะจะเห็นชัดเจนมากอ่ะรูปที่สองตามมาเป้า นี่จ้ะรูปที่สองเป็นอ่ะตัวนี้เติ้ลใช้มาแล้วประมาณ เจ็ด วันนะทุกคน อันนี้ก็คือกล้องสดหน้าสดจาก no camera camera จ้ะสังเกตได้เลยว่ารอยสิวตรงบริเวณกรอบหน้านะคะ แล้วก็สิวตรงที่อยู่หน้าผากเนี่ยคือมันจะจางลงแล้วสิวมันหายไปแล้ว ตอนนี้คือเหลือแค่รอยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปคลิปที่เติ้ลใช้เซรั่มตัวนี้แหละมาลงให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเติ้ลใช้ทั้งหมดกี่วันแล้วหน้าเติ้ลมันดีขึ้นนะคะอ่าแล้วสุดท้ายนี้ก็จะฝากเลยว่า การที่เราจะมีสุขภาพดีผิวหน้าที่ดีนะคะ เราต้องออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตนงฟิตเนสออกกำลังกายที่บ้านได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเติ้ลจะส่งท้ายด้วยคลิปออกกำลังกายง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องอ่าไปเสียเงินค่าเทรนนงเทรนเนอร์นะคะ เปลี่ยนห้องเสื้อผ้าเป็นห้องออกกำลังกายไปเลยนะคะ พี่น้องคะจังใดกันล่าไปแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องพี่เพื่อนนี้ให้เติ้ลเด้อเป็นกำลังใจให้เติ้ลให้คลิปลงซุมือซุมือนะคะจังใดกันล่าไปแล้วบ๊ายบายจ้า พิก โบทานิก ไนท์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตอนกลางคืน ช่วยให้หน้าดูเด็กกว่าวัย ช่วยลด ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ สิวหัวแดง สิวหัวดำนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าใส เหมือนเด็กวัย สิบแปด ปีเลย